สวัสดีครับพบกับป้ามาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เราไปตามหามินเนี่ยนมาโอ้ไม่ใช่วันนี้วันก่อนวันก่อนนี่
<laughs>
มินเนี่ยนของแม็กเพราะว่าป้าหมึกอยู่ประจวบ
อือหือ
แถวบ้านป้าหมึกไม่มีแม็กขายอ่าเราก็เลยต้องเดินทางไกลหน่อยอันนี้เราได้มาจากสาขาที่หัวหินอันนี้ได้ขากลับมาเนี่ย
อืม ก็ไม่ไกลมากนะ
ก็ไม่ไกลมากก็จริงๆเราเดินทางไปนู่นก่อนแล้วไปราชบุรีแต่สาขาที่ขายมันอยู่ไกลที่พักเราเยอะ
<laughs> ใช่ อือหือ
เราก็เลยต้องกลับมาซื้อที่หัวหิน
ใช่แล้ว
นี่ เราได้มาทั้งหมดสิบสองตัว
เย
แต่ว่าไม่ได้สิบสองแบบนะเพราะว่าเขามีกล่องให้สุ่มและที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราบอกก่อนละกัน
้ <laughs> อือหือ
แม็กอะเขาจะขายแบ่งขายทีละสามตัวเป็นรอบๆถ้าเริ่มจากนี่รอบแรกเขาจะขายสามตัวนี้นี่เอาเดี๋ยวกันนี่นี่นี่อันนี้เขาบอกวันที่ไว้ด้วย
อ่ะฮะ
เห็นเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
แล้วเขาจะบอกว่าออกมาป่วนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาถึงสองกรกฎาคม
ก็คืออาทิตย์แรกเขาขายสามตัวนี้
ใช่เราไปถอยมาเมื่อวานยี่สิบสี่
แล้วก็มีแบบนี้กับสีทองด้วยใช่ปะ
ใช่แล้วก็จะมีสีทองอีกสามแบบเหมือนกันก็คือเบอร์เดียวกัน
อือหือ ก็เบอร์นี้แหละแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นสีทองล้วนด้วย
นี่ ใช่เป็นสีทองล้วนๆนี่เขาเรียก
อือหือ
โกลเด้นมินเนี่ยนยี่สิบแบบแล้วก็ธรรมดายี่สิบแบบ
อือหือ
แล้วก็เวลาออกก็จะอย่างที่บอกนะยี่สิบสี่ถึงสองใช่ไหมแล้วก็ชุดที่สองเขาจะออกขายวันที่สามถึงเก้า
อือหือ
ถ้าเกิดเราแบบสมัยก่อนนะคือตัวไหนหมดก็อาจจะหมดนะมั้งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วแต่นี่วันที่สามก็จะไปไอชุดที่สามก็จะออกวันที่สิบถึงสิบหกกรกฎาคม ชุดที่สี่นี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม
เออแต่ชุดที่สี่มีแค่สองตัวนะ
ใช่ก็ถ้าเกิดมีสามตัวเดี๋ยวมันจะเป็นยี่สิบเอ็ดมันจะเกินมันจะเกิน
<laughs>
แล้วก็ชุดที่ห้าก็จะมี วันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ
อืม
วันที่หกนี่ก็สามสิบเอ็ดถึงหกสิงหา
นะฮะ
โอ้ชุดที่เจ็ดนี่เจ็ดสิงหาถึงสิบสามสิงหาเลย
นี่น่ารักนะ
เกินเดือนนะเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแม็กตั้งแต่เราป้าหมึกเก็บมาเมื่อหลายสิบปีก่อนนะปกติอ่ะมันจะจบภายในหนึ่งเดือนนะต่อหนึ่งชุดอ่ะ
อ่ะ
จะกี่ตัวกันแล้วแต่เขาก็จะมารวมๆให้มันจบหนึ่งเดือน
เหรอ อ่ะฮะ
นี่เกินเดือนนะเนี่ย
ก็มันเยอะอ่ะ
ก็มันเยอะนะเอ้ยเมื่อก่อนชุดสนุปปี้ที่มีเยอะๆเขาก็ขายอยู่ในเดือนนะ
อือฮึ เหรอโอ้ยไม่ทันอ่ะชุดสนุปปี้
แล้วช่วง แล้วยิ่งสนุปปี้ตัวที่ดังมากๆตอนที่พีคสุดๆอ่ะที่ว่าเหมือนแบบหมดเร็วแล้วขายต่อขายต่อกลายเป็นว่าชุดนั้นหมดแค่ไม่กี่วันเองตอนแรกเหมือนกำหนดจะขายภายในหนึ่งเดือน
อือฮึ อือฮึ
แล้วพอเหมือนแบบหมดแล้วลูกค้าเรียกร้องเยอะก็เลยกลายเป็นว่าพนักงานร้านก็เอาของอาทิตย์ถัดไปมาลงขายเลยผลสุดท้าย
อืม
ไม่ถึงอาทิตย์ของหมดเกลี้ยงทุกตัวใช่โหตอนนั้นดังมาก
เหรอ โอ้
หลายสิบปีแล้วหลายสิบปีแล้วรุ่นนี้แม่อาจจะไม่ทันต้องรุ่นเก่าๆ
อือฮึ ไม่ทัน
อ่า
อันนี้ก็สรุปว่ามีทั้งหมดสี่สิบ
ยี่ อ๋อสี่สิบแบบก็ได้
สี่สิบตัว หรือเปล่า
มันจะเรียกยังไงดีเรียกมันยี่สิบแบบ
<laughs> อ่ะก็
เรียกยี่สิบแบบสี่สิบตัวแล้วกันเพราะ
นี่เขาบอกว่ามียี่สิบแบบใช่ไหม
ก็คือเป็นตัวสีสีอ่ะยี่สิบตัว
อือฮึ
แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นสีทองล้วนอ่ะ หนึ่งตัวเอ้ย อีกยี่สิบตัวไงก็คือทุกตัวก็มีสีทองด้วยไงโอ้ยงงงงงงไปหมดงงไปหมด
ยี่สิบ อ่าฮะ แล้วมันก็จะมาเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้นะ
ใช่ก็คือจะมีถุงตอนแรกมีเหมือนเป็นลูกบอลเป็นตาตามาให้ด้วยนี่ก็จะมีหลายตานะแต่เราไม่รู้เพราะเพิ่งได้มาแค่สี่แบบ
เนี่ย อืม หลายแบบปะ
ก็น่าจะหลายแบบละมั้งเพราะว่าที่ดูแล้วมันก็เหมือนไม่เหมือนเหมือนกันอ่ะ
นี่อ่ะเราลองเลือกดูอันนี้ก็หนึ่งแบบ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกวิธีการซื้อก่อน
อือฮึอือฮึอือฮึ
วิธีการซื้อก็คือซื้อของครบหนึ่งร้อยบาทจะแลกซื้อได้ห้าตัวตัวละห้าสิบบาท
อ่ะฮะ
หรือว่าถ้าซื้อชุดที่เป็น Happy Meal อ่ะเก้าสิบเก้าบาทสำหรับร้านปกติก็จะได้หนึ่งตัวพร้อมอาหารหนึ่งเซต
อ่ะฮะ
แล้วก็สามารถแลกซื้อเพิ่มได้อีกห้าตัว
อื
ส่วนของเราอ่ะซื้อมาจากสาขาหัวหินอันนี้ก็เรียกสาขาพิเศษหน่อย
ม
วี ไอ พี วี ไอ พี แต่แพงกว่าชาวบ้านเขาสิบบาทเราซื้อมาชุดละหนึ่งร้อยเก้าบาทก็ได้หนึ่งตัว
<laughs> แล้วซื้อซื้อชุดแฮปปี้มิลใช่ไหม
แล้วก็แลกซื้อใช่แล้วก็แลกซื้อเพิ่มอีก ห้าตัว
อือฮึ
ตัวละห้าสิบบาทก็เขาให้แค่สิทธิ์ละห้าตัวถ้าจะซื้อเพิ่มอ่ะ
อ๋อ
ก็เราเลยได้สิบสองตัวเพราะเราซื้อ Happy Meal สองชุดแล้วก็แลกซื้อเพิ่มอีกชุดละห้าอ่าเป็นสิบ่สองตัวแล้วเขาก็จะมีกล่องให้ใส่ไอ้เขามีกล่องให้สุ่มนะที่เขาเรียกกล่องสุ่มอะคือเขาจะมีกล่องเหมือนแบบกล่องจับรางวัลอ่ะ
ใช อือฮึ อ่าฮะ
เป็นสี่เหลี่ยม
ก็คือเลือกไม่ได้
ถูกมาเรียกไม่ได้แล้วก็จะใส่อยู่ในข้างในแล้วเราก็แหม เราก็มีกล่องนะลืมเอากล่องมาทำให้ดูแล้วเราก็ล้วงลงไปแล้วก็หยิบออกมาเพราะว่า
<laughs>
ดูมันก็จะประมาณนี้แหละมันก็เหมือนถ้าเรามือไปหยิบมามันก็จะออกมาพอดีไง
หยิบใหม่ได้ไหม
หยิบใหม่ไม่ได้ว่าเขาให้หยิบขึ้นมาเลยเขาไม่เลือกก็คือจะเอาอย่างเราได้สิบสองลูกใช่ป่ะแล้วก็ล้วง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 ขึ้นมาจนครบ
<laughs> เออ โอ้โห
อ่า แต่พอล้วงออกมาสำหรับนี่สำหรับคนที่สะสมแบบที่ว่าไม่ชอบแกะถุงเพราะว่ากลัวจะเป็นลงเป็นรอยเนี่ย
อือฮึ
เราก็ดูได้นะว่าเป็นตัวไหน
อ่าฮะ
เพราะว่าเขามีเลขบอกนี่ไง อย่างเงี้ย
อื
สิบสาม
ม อันนี้คือเบอร์ของมันเลยเหรอ
ใช่ก็น่าจะมีเบอร์ของมันแหละเราก็ไม่รู้ว่าเบอร์มันเรียงอะไรบ้างอาจจะเพราะว่าแม็กก็มีขายทั่วโลกใช่ป่ะเวลาผลิตเขาน่าจะผลิตพร้อมกันทีเดียวอะ
อืม อ่ะฮะ อ่า
เลขอาจจะเรียงตามชุดที่ว่าต่างประเทศที่มีเยอะๆอะ
อืม
ของเราเข้ามาแค่กี่ตัวก็เขาเรียกอาจจะเรียงตามเลข ของชุดนั้นมาอาจจะไม่ได้เรียงหนึ่งถึงยี่สิบ
ชุดเต็มอะไรอย่างเงี้ยว่างั้นเถอะ
ใช่มาจากชุดเต็มอ่ะเราของเรามีเศษแค่ไหนเพราะพวกนี้มันก็เห็นป่ะดูจากข้างหลังที่มีหลายภาษาก็จะนาขายหลายที่
อือฮึ โอ้นี่นะครับ
จากประสบการณ์ของเรานะก็สมมติเหมือนสมมติถ้าชุดนี้เขามีห้าสิบตัวใช่ป่ะอาจจะมีหนึ่งถึงห้าสิบ
อืม อ่ะฮะ
แล้วสมมติของเรามาขายยี่สิบตัวสมมติเราอาจจะตัวเจ็ดแปดสิบสามสิบสี่สิบห้าอะไรมาเงี้ยเลขมันก็อาจจะดูไม่ครบ
อืม
เพราะว่าเขาเหมือนมาจากชุดใหญ่ไงนี
ใช่อันนี้คือเหมือนสุ่มในสุ่มอีกทีหนึ่งนะ
่ ถูกแต่ว่าชุดนี้ที่มาเนี่ยก็จะมีหมายเลขเนี่ยสามตัวเนี้ยมีหมายเลขสิบสาม สิบสี่
อ่าฮะ
แล้วก็สิบห้า เดี๋ยวก็สิบห้าอย่างนี้สิบห้า
เออแสดงว่าเราก็ได้มาครบสามตัวเลยเด้
ใช่เราได้มาครบสามตัวเลยแต่เราไม่ได้สีทองมาเลย
อืม เหรอรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะมีคนบอกว่าถ้าจะได้สีทองอ่ะมันต้องมีขีดอยู่ที่ถุง
ขีดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเราหาก่อนเรามีได้มาลูกนึงนะแต่ว่ามันเป็นของตัวอื่นปนมา ไม่รู้ว่าปนมายังไงเดี๋ยวหาก่อน อ้าวหาไม่เจออ่ะตายละ
เอ้ ย
หายไปไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่มันจะมีขีดดำๆตรงนี้
คือยังไง
นี่ขีดดำบนถุง
ว่ายังไงอ่ะ
นี่เนี่ยเนี่ยมุมเนี้ย ก็คือเหมือนเขาทำเป็นตรงนี้เวลานั้นมาว่าเป็นตัวทอง
อ๋อ อ๋อขีดซ้ายกับขีดขวาแล้วถ้าตัวธรรมดามันเป็นไงอ่ะ
ขวาเนี่ย ถ้าตัวธรรมดามันก็ไม่มีนี่ไง
น่ะ อ๋อถ้าเป็นตัวธรรมดามันก็จะไม่มีขีดอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่เป็นพลาสติกธรรมดาเลย
แต่ถ้าเกิดมีเนี่ยมันก็เอามาวางใกล้ๆกัน
ใช่เนี่ย
มันก็จะเป็น
สีทองแต่ของเราที่เป็นเบอร์ยี่สิบสี่เนี่ยไม่ใช่เพราะเป็นเบอร์ทองไอ้
มีขีดสีดำอย่างนี้
เลขตัวทองนะ
อ่ะฮะ
แต่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นของชุดอื่นหรือว่าของอะไรที่ว่าเขาใส่ปนมามันอาจจะตอนที่ว่าจัดแล้วมันหลงมา
อื
เพราะว่าก็มีคนที่ได้ตัวอื่นมาเหมือนกัน
ม ตัวของอาทิตย์อื่น
ใช่ต้องเป็นตัวของอาทิตย์อื่นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเลขยี่สิบสี่ของอาทิตย์ไหนเพราะว่าอันนี้เพิ่งออกอาทิตย์แรกไง
อ่ะฮะ
สิบสามสิบสี่สิบห้า
อื
นี่แต่ถ้าเกิดเพื่อความชัวร์เราทำได้นะเราก็เช็คได้อย่างเงี้ยเราหยิบเบอร์สิบห้ามา
ม
เดี๋ยวเรากดตรงไหน นี่กดตรงนี้หน่อยปึ๊บ มันก็เด้งออกมาได้นี่ไง
กดตรงไหน
ก็จะเห็นตัวข้างใน
อ๋อ
แต่ไม่ต้องห่วงสำหรับแฟนๆเดี๋ยวเราแกะมาเลย
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเราแกะให้ดูก็ได้
<laughs> อ่ะ
เออ
อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์สิบห้า
มา
โถเพื่อแฟนๆของเราเราแกะให้ดูแล้ว
ลงทุนลงทุน
ลงทุนลงทุนนี่ ออกมาตัว
กวาดมันลงไปนะ
เอาเอากวาดลงไปก่อนกวาดลงก่อน นี่ เดี๋ยวเราก็ให้เห็นด้วยว่านี่นี่เบอร์อะไรนะเมื่อกี้หยิบเบอร์สิบห้ามา
อือหือ
กล่องมันเป็นพลาสติกบางไม่บางนะหนาๆน่ารักนะเวลาตั้งเฉยๆนี่เปิดฝาคือถ้าเกิดมีแต่ตัวมันก็
นี่น่ารักนะ เอ อ
ก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะแต่มีลูกด้วยมันดูน่ารักนี่ไง
เออ น่ารักนี
นี่ห่วายตั้งไม่อยู่อ่ะ
ยืนไม่ได้ไม่กล่องเราไม่เรียบ
กล่องเราไม่เรียบด้วยล่ะ
โต๊ะเราไม่เรียบเราเอากล่องมาทำเป็นโต๊ะ
เออเดี๋ยวยืมกล่องอ่ะยืมกล่อง
นี
เอ้ยยืน่ได้แล้วนี
น่ารักเอาปิด่ฝาด้วยปิดฝาด้วย
อ๋อต้องปิดฝาด้วยตั้งโชว์นี
เออ
่
นี่สวัสดีครับมา
นี่เดี๋ยวกันเพื่อเพื่อ
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
อันนี้เป็นตัวนี้นะนี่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 
นี่เพื่อความคล่องใจคล่องใจนี่ว่าสิบห้าจะเป็นอย่างนี้จริงเดี๋ยวเราแกะตัวข้างในด้วย
อ่ะฮะ
แต่แกะเฉยๆนะไม่ต้องออกมาให้มันอยู่ในถุงเหมือนเดิม
แกะลูกเฉย
นี่เห็นไหมนี่ไงคือตุ้มหมีเห็นว่า
ๆอ่ะฮะ
เพราะงั้นก็คือสิบห้าก็ต้องเป็นลูกนี้แน่นอน
นี่
เขาชื่ออะไรวะ
มาดู อย่าจะถามชื่อเพราะว่าเราจำไม่ได้เฮ้ยลูกมันก็เป็นแบบเดียวกันด้วยปะ
เอามองเห็นเลยอย่าจำชื่อ ก็ลูกเดียวกันนี่มันเบอร์สิบห้าเหมือนกันไง
เนี่ย อ๋อลูกมันก็จะเป็นแบบเดียวกัน
นี่ใช่ปะล่ะนี่ไง
นี่ขอดูถุงหน่อยเบอร์สิบห้าแน่นอน
นี่ไงเบอร์สิบห้าเห็นป่ะนี่นี่เบอร์สิบห้าเหมือนกัน
นี
นี่
่
อ่า
ป่ะ
ออก
เสร็จไปหนึ่งแบบ
เดี๋ยวเราก็เลือกเบอร์สิบห้าออกไปก่อนเพราะว่าได้เบอร์สิบห้ามาหลายลูกเหมือนกัน นี่เบอร์สิบห้า
รอบนี้เราก็ได้มาแล้วอะไรนะ
ฮะ
สี่สามแบบสามแบบ
สามแบบเลยสามแบบเลย
แต่ก็จัดว่ารอบนี้เราได้มาสี่แบบอะล่ะ
ใช่เพราะว่าเราได้เบอร์ยี่สิบสี่ด้วยอันนี้เบอร์สิบห้าออกนี่เรามาดูเบอร์สิบสี่ก่อนเลยแล้วกัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรากดให้ดูสองลูกก่อน
นี่
เดี๋ยวก่อนข้างหน้าดูตาเหมือนกันเปล่าอ๋ออันนี้เหมือนกัน
ไม่เหมือนเอาเหมือนเนาะ
ใช่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
นี่เป็นรูปกลู
ไหนขอดูหน่อยอ่านี่รูปกรูนะคะเห็นชัดเจนแจ่มแจ๋วมาก
นี่นี่เป็นกลูเหมือนกันเห็นเปล่า
นี่ก็ อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราแกะให้หนึ่งลูก
แต่พูดถึงถ้าใครแบบอยากแกะดูเฉยๆชื่นชมอ่ะแต่ไม่อยากเอาออกมาจากถุงก็แกะแบบนี้ก็ได้นะ
อ่าก็ ได้ได้แบบนี้ก็ได้นี่ไงอันนี้เราแกะไม่ดูกันชัดๆงานชัดๆลงทุนแล้วเนี่ยนี่
อือฮึ
แต่ลูกเหมือนจะเหมือนกันนะลูกเนี้ยสิบสี่กับสิบห้า
เออตัวลูกเหมือนแบบ
ตัวไข่เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนไหมเหมือนไหม่
นี เหมือนเหมือน
เหมือนนะ
อือฮึ
นี่กลู โอ้กูตั้งได้
น่ารักนะ
ใช่เพราะงั้นเราก็แยกสิบสี่ออกอีก
นี่เอามาวางคู่กันก็ได้ไหม
หนึ่ง นี่อันนี้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ออกไป
อ่ากรู กรูนี่เหมือนมีล้ออ๋อนี
ไม่ใช่เหรอเขา
่
คือเหมือนเขา
เหมือน
อะไรนะนั่งมูลจรวดบนจรวด
เหมือนเอามาทำเป็นสเก็ตไง
ใช่
รองเท้าสเก็ตเป็นจรวด
ถูกโอ้โห แรงสุดๆน่า
น่ารักนะเฮ้ยแต่อันนี้มันมีรอยเขอะอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไหนไหนด้วย
เช็ดออกปะ ที่หน้า
ที่หน้าเหรอ อ๋อก็น่าจะเกิดสีเวลานั่นมาแหละ <laughs> งานธรรมดา
อ๋อ
มาจากโรงงานเขาเรียกเริ่มจากโรงงาน
อือฮึ
นี่ต่อไปก็เหลือลูกเบอร์สิบสาม นี่โอ้เบอร์สิบสามนี่ข้างหน้าลูกจะไม่เหมือนกันลองดูดิเหมือนกันทุกลูกไหม สิบสามเราได้มาสามลูก
อือฮึ
ตาเหมือนกันหมดมีตาเดียวมีตาเดียวอ่าเดี๋ยวเราแกะให้ดูก่อนนะว่ามันเหมือนกันทุกลูกชัวร์ๆนี่เป็นใส่ชุดสีชมพู
มัมมี่มัมมี่
มัมมี่อ๋อเขาเรียกมัมมี่เหรอ
yeah
อ่านี่เห็นป่ะเป็นมัมมี่ ก็คือถ้าไงดูก็จำเลขไว้ได้เลยเลขสิบสามเนี่ยเป็นมัมมี่
อืม ใช่
เลขสิบ
นี่ก็เป็นมัมมี่นะคะ
เลขสิบสี่ก็เป็นกู เลขสิบห้าก็เป็น บ๊อบหรือเปล่าไม่รู้ถือตุ๊กตา
จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> จำไม่ได้
ได้แต่ดูหนังเหมือนกันอ่ะมา
นี่อ่าเก็บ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 
แกะหนึ่งตัว
เดี๋ยวแกะหนึ่งตัวแกะเดือนหนึ่งตัว นี่ เพราะงั้นถ้าเกิดเป็นตัวสีทองมันก็จะเป็นตัว ถุงเนี้ยแหละแล้วก็มีรอยขีดแต่พอดีเรามีอยู่ตัวเดี๋ยวเราก็มาดูกัน
อ่ะฮะ
นี่โอ้ออกมาแล้วเดี๋ยวกันปิดฝาปิดฝา นี่เดี๋ยวเราไปตั้งตรงนี้ตรงนี้มันไม่เรียก
อันนี้จะมีตาเดียวนะ
ใช่
เอย เย้อันนี้เอาออกข้างๆหน่อยเพราะว่า
อ๋อข้างๆกันมองไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวมองไม่เห็นเออ
เอาไว้งี้ดีกว่าเพราะตัวนี้มันตาเดียวไงไอ้อยู่ตรงกลาง
มันมองไม่เห็นนะ
เอาเหรอมองไม่เห็นเหรอ
เออเนี่ยได้ตรงเนี้ยได้
อ่าได้ได้ได้
นี่ ต้องมุมสูงนิดนึง
ใช่ส่วนตัวงานน่ะเรายังไม่ได้ดูเล็กๆงานงานนี้ทำดีมากเพราะงานจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น
อือหือ
พลาสติกแข็งๆแบบตันๆข้างหลังก็จะมีการบอกนะว่าทำจากที่ไหนอันนี้เราคงอ่านไม่เห็น
อืม ไหน
เล็กมอ
โอ้
สินค้าของแท้ส่วนมากเนี่ยสังเกตได้พวกเราซื้อตุ๊กตุ่นตุ๊กตาโมเดลอะไรของแท้เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดแล้วก็
ไม่เห็นจริง อือหือ
เขาเรียกเหมือนปั๊มไว้อย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วถ้าเป็นของแท้เนี่ย คือมันจะชัดเจนคืออ่านได้ถ้าเรามีแว่นขยายก็จะอ่านเห็นถ้าเป็นของปลอมเวลาที่ว่าเหมือนมีใครพยายามจะทำให้เหมือนแบบ มีเขาเรียกแล้วมีวิธีบอกว่าเป็นอะไรยังไงอ่ะมันจะดูเลอะเลือน
อื
อันนี้เป็นทริคเล็กๆสำหรับเวลาเราไปเจอของที่เราไม่เคยรู้จักเลยตุ๊กตุ่นตุ๊กตาแล้วเราเอ้ยอาจจะชอบแล้วบางทีเราสงสัยมันจะใช่ของแท้ไหมแต่ของแท้นะส่วนมากก็จะมีบอกว่าเป็นอะไรอันนี้เราก็อยากจะอ่านนะแต่แบบว่ามองไม่เห็นเลยเล็กมากก็ใช้แว่นขยายล่ะ
ม
เนี่ยก็คือจะดูเป็นเห็นชัดๆว่าหนึ่ง
อ่าอ่า
คือตัวอักษรมันจะคมชัด ถูกไหม
อืม
คมชัดมองเห็นง่ายแล้วก็อ่านได้ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเป็นของปลอมมันก็อาจจะแบบ ดู
อ่าฮะ
เลือนๆดูไม่คมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าในกล้องอันนี้ก็เห็นอยู่นะ
อ่าแต่ถ้าเกิดของปลอมบางตัวก็อาจจะไอ้นี่เลย
อืม
ไม่พิมพ์เลยเหมือนนั่นมาเฉยๆหล่อมาเฉยๆใช่ไม่เหมือนตัน
อันนี้มันเป็นพลาสติกตันๆเนาะเออ มีน้ำหนักอยู่นะ
มีน้ำหนักมีน้ำหนัก โอ้อันนี้อันสีชมพูนี่พอจะมองเห็นอยู่นะเนี่ย
สวยอ่ะ อือหือ
แต่แบบโอ้โหก็มองเห็นเรื่องรายทันทีเลยป่ะเนี่ยดูดิมันตัวเล็กขนาดเนี้ยแต่ว่าตัวอักษรก็ตัวหนังสือเนี่ยมันจะดูคมชัดเลย่นะ
นี อ่าฮะใช่ใช่ใช่
อ่าเนี่ยแหละของแท้แน่นอนรับประกัน <laughs> เสือบางทีแบบเราไปเจอแบบเนี่ยมันกิ้งกิ้งอยู่ตามร้านมือสองอะไรอย่างงี้ไง
อ่าใครจำได้ว่าตัวไหนชื่ออะไรเม้นบอกเราด้วย
อ่า อ่าบอกได้บอกได้ไอเนี้ยเราจำได้ว่าชื่อกู
โอ้ยหนังเราดูหลายรอบมากแต่เราก็ยังจำไม่ได้
ใช่นี่เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันดีกว่าไอ้ลูกที่บอกเขามีขีดแล้วว่ามันจะเป็นสีทองน่ะ
อือหือ ลูกที่บอกว่าเป็นสีทองใช่ไหม
ใช่แต่นี่มันเป็นเบอร์ยี่สิบสี่
อืม
เรามาดูกันว่ามันเป็นตัวอะไรแวบนี่เป็นสีทองจริงๆด้วย เป็นของอาทิตย์ไหนวะเอาแกะมาดูดีกว่านะ
ใช่
แหม
ลงทุนลงทุน
ลงทุนลงทุนปกติตัวทองก็ไม่อยากจะแกะเลยนะ
เพื่อแฟนๆโดยเฉพาะ
ถูกนี่ออกมาแล้วตาเหมือนตัวไหนวะ
ตัวเดียว
เฮ้ยตาไม่เหมือนกันนี่ตามันมีครึ่งไม่ไม่ไม่เหมือนกันนี่นี่นี่
ตาดิไม่เหมือนกันเหรอไหนขอดูหน่อย นี่อ๋อเป็นตาเดียวเหมือนกันแต่ว่าอันนี้แบบเหมือนหลับตาครึ่งหนึ่ง
อืม
อันนี้ตาโตตาโตประมาณนั้นนะ
ตาโตตาโตเดี๋ยวก็กำลังดูก่อนว่านี่เอาตัวออกมากำลังดูว่ามันไปตรงกับเดือนไหน เป็นรูปกำลังต่อยมวย
ต่อยมวยอันไหนอะ
ต่อยมวยใส่นวมใส่นวมนี่ไงนี่ไงของเดือน
อ๋อของอาทิตย์ต่อไป
ของอาทิตย์ต่อไปสงสัยมันปนมาถ้าว่าเรารู้แล้วว่าอาทิตย์ต่อไปไหนตัวนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่
เออเรายังไม่ได้ดูนี่เลยตัวทองที่เราได้มาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลย
เอาเลยไม่ได้เอาไม่ได้ เอายกกันถือไว้กันถือไว้กันนี่
นี่ สวยนะ
สวยนี่ตัวมันอยู่นี่
อือหือ อ่ะเราเอามาวางข้างหน้าไหม
อ่าวางหน้าก็ได้
อ่ะเนี่ยพิงไว้
เอาข้าง
พิงกล่องไว้
ที่กล่องนี้เขามีบอกเลยเขาเหมือนมีบอกอ๋อเลขสองเหมือนกันหมดทุกอันแฮะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเนี่ยเขามีตรงนี้บอกว่าอะไรไม่รู้เป็นรูปมินเนี่ยนแล้วก็เลขสอง
อ๋อ
หรือว่าเป็นมินเนี่ยนสองภาคสอง
ก็คงงั้นมั้ง
เพราะว่าหนังมินเนี่ยนมันตอนแรกมันไม่ได้มีภาคเป็นมินเนี่ยนมันเป็นเรื่องของของกรูใช่ป่ะแล้วก็มาแยกเป็นมินเนี่ยนโอ้ยดูไปดูมาไม่งง <laughs> ไม่รู้เรื่องไหนเป็นเรื่องไหน
มินเนี่ยนเพิ่งมีภาคแรกไปนี่คือจะออกมาเป็นภาคสอง
อ่าน่าจะเป็นภาคสองเมื่อเขียนมินเนี่ยนเลขสองอันนี้เราคิดเองนะเราก็ไม่ได้ดูหนังงงงงไม่รู้
อืม ไม่ได้ตามหนังด้วยช่วงนี้
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเป็นหนังของที่ว่าตัวหลักเป็นกูอ่ะ เขามันมี
สาม
เออมีภาคสามไปแล้วนี่เนาะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่มีภาคสามไปแล้ว
ใช่
นี่ตอนเป็นเด็กๆก็น่าจะเหมือนเริ่มจากมินเนี่ยนเพราะมินเนี่ยนเหมือนย้อนต้นมาไงเหมือนสร้างตัวละครตัวนี้แล้วมีตัวเขาเรียกไงตัวมินเนี่ยนอยู่แล้วคนชอบ
อืมอืม
พอขายได้สะพอขายได้เยอะแล้วก็อุ้ยเราก็ทำมินเนี่ยนออกมาขายต่ออะไรเงี้ย
เออ
เริ่มตั้งแต่มินเนี่ยนกำเนิดขึ้นมาจนมาเจอกูตอนเป็นเด็ก
อ่ะ
นะก่อนจะไปอยู่มินเนี่ยนประมาณนั้น
ประมาณนะอันนี้คือการคาดเดาของเรานะเพราะเราไม่ได้ตามหนัง
นะโอ้โหมันชัวร์ เพราะเพราะหนังมันเริ่มต้นมาคือกูเป็นผู้ใหญ่แล้วไง
<laughs> อืม
แล้วก็มีมินเนี่ยนถูกป่ะแล้วพอตอนหลังเขาก็ทำสร้างย้อนต้นมามีมินเนี่ยน
ใช่ อือหือ
แหมแล้วตอนนี้มินเนี่ยนเริ่มโตโอเค
อ่า ตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมดสี่แบบแล้วนะค่ะ
นี เบอร์ยี่สิบสี่นี่เป็นของอาทิตย์สอง
สวยงามสวยงาม อันนี้เราก็ได้ลูกลูกบอลเราได้สามแบบ
เพราะงั้น สามลูกสามแบบสี่แบบ
สามแบบไม่ใช่เหรอ
อ๋อสามแบบใช่นี่แบบเดียวกันเนาะ
เออ นี่ไงเราได้
ถูกถูก
ลูกบอลเราได้สามแบบนี้
อืม
นี่แค่เอาลูกบอลไปเรียงกันอะบนตู้ก็น่ารักแล้วนะ
มันก็อ่าก็น่ารักก็สวยดี
แล้วก็มาเรียงตรงนี้อีก
นึกถึงโปเกบอลเลย
เออ แต่มันเป็นพลาสติกหนากว่าโปเกบอลนะ
ใช่หนาหนาเขาเยอะเลยเฮ้ยไม่หรอกก็โปเกบอลมันก็มีหลายแบบแล้วแต่ของแถม
อันนี้ก็เป็นลายสกรีน
ใช่ลายสกรีนชัดด้วย
นี
อื่ม
ตุ๊กตาเราก็ได้มาสี่แบบ
แต่ถ้าออกอย่างนี้เราก็ก็เชื่อได้อย่างที่มีเพื่อนบอกแหละก็คือเลขน่าจะตรงกัน
อือหือ
เหมือนเลข เขาเรียกเลขตรงกันแล้วก็ดูขีดดูขีด ถ้าขีดเนี้ยสีทองให้ล่วงมานะแต่คือเรื่องของเรื่องคือเราเลือกไม่ได้ถ้าวางเงี้ยเราก็จะเลือกได้เลยไง
อ่ะฮะนี่ขีดนี่ อ่ะฮะใช
เพราะว่าเลขมันก็จะมีบอกว่าเบอร์นี้ตัวไหนตัวไหนไงแต่เขาดันใส่กล่องไว้กล่องแบบชิงโชคอะเคยเห็นกล่องชิงโชคไหม
่ อือหือ จ้ะ
ล้วงล้วง
สุ่มจ้า
เขาเรียกกล่องชิงโชคก็ได้อ่ะกล่องสุ่มก็กล่องสุ่ม
อือหือ
หมดแล้วหมดแล้วเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเขาออกแค่สามแบบเท่ากับอาทิตย์เนี้ยเราไม่ได้สีทองเลยไม่ได้ตัวเดียว
ใช่ เราไม่ได้สีทองของอาทิตย์นี้เลย เขาว่าสีทองหายาก
ก็คงอย่างนั้นมั้งเพราะนี่เราล้วงมาสิบลูกกลายเป็นว่าสีทองที่ได้มาเออสิบสองงงงงงงซื้อสองแลกสิบ
สิบสอง อ่ะฮะ
ดันได้ตัวอื่นมาอีกเฮ้ยแต่สีทองเนี่ยข้างหลังเขาไม่ได้พิมพ์นะ
เหรอ อันไหนขอดูหน่อย
เอ้ยเขาเขาไม่ได้เกสกรีนเอ้ยไม่ได้ปั๊มนะแต่ว่าเขาใช้พิมพ์เอา
อ๋อ
พิมพ์เป็นตัวดำ
นี่ เผื่อใครไปเจอแบบว่า นะ
นั่นนะเพราะเห็นว่าเหมือนตัวพวกนี้มันปั๊มเอาคิดว่าเดี๋ยวสีทองก็ต้องปั๊มเหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้ปั๊มนะคะ เป็นลายสกรีนแทน
เอ้ยหรือว่าตัวนี้มัน
สกรีนลงไปบนสี
ไม่แล้วที่สำคัญเราจะบอกก็ก็ไม่รู้อีกนะเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ตัวสีมาไง
อืม ใช่
เพราะว่าพอเรายังไม่ได้ตัวสีมาเราไม่มีตัวเทียบอ่ะ เพราะว่าต้องรอต้อง
รอเทียบอาทิตย์หน้า
ต้องรอเทียบอาทิตย์หน้าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นทรงแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราได้ตัวทองของชุดนี้มาเลยเราก็จะรู้มันว่ามันเป็นแบบไหนไง
อืม ใช่
ว่ามันเป็นพิมพ์ตัวเรียบเราปั๊ม
ก็เดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้ากันอีกที
จ่ายแล้วเราดูที่หน้าถ้าที่หน้าเป็นตัวสีเป็นเรียบๆแล้วปั๊มมาเหมือนกันเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันทำมาตามตัว
ใช่ ฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องกดติดตามกันเอาไว้นะคะ
ใช่ถ้าไม่กดติดตามไว้เดี๋ยวไม่รู้นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราต้องหอบสังขารไปซื้ออีก
หัวหิน
ถูก
<laughs> เก้าสิบโลเองจิบจิบ
เก้าสิบกิโลเก้าสิบกิโลไม่เป็นไรเพื่อแฟนๆเพื่อแฟนๆโอ้ตกรถไฟคราวที่แล้วเหนื่อยเลยไปตกรถไฟอยู่ราชบุรีโน
เดี๋ยวนั่งรถไฟตกรถไฟอีก คือไปแล้วเช็คเวลาไม่ได้
เราไม่ได้เช็คเวลาไงคือเรามั่นใจไงว่าเอ้ยเนี่ยรถไฟเขาวิ่งแล้วก็มีออกเวลานั้นวันนี้คือเราขึ้นอยู่ประจำเราก็เลยรู้ไงพอไปถึงปุ๊บอ้าวไอ้รถที่เราคิดจะวิ่งอ่ะสามสี่คันนั้นอ่ะไม่ได้วิ่งเลย
ไม่ได้เช็คเวลาไง อืม ขากลับ
ขากลับไงก็ขากลับมันมีรถวิ่งไง
เออมีรถไปแต่ไม่มีมีรถไปราชบุรีตอนแรกเราไปราชบุรีใช่ไหม
ใช่
มีรถไปก่อนแต่ไม่มีรถไฟกลับ
ก็คือเราเคยกลับอยู่ไงเรารู้ว่ามันจะต้องเหมือนเราเหมือนเราโปรไงเราก็รู้ว่ามันต้องมีรถขบวนนั้นกลับเวลานี้เลยนี้นี้อะไรอย่างนี้ไง
อือหือ
ด้วยความที่แบบโปรแล้วบอกรถวิ่งแล้วก็วิ่งพอมาจริงๆแล้วกลายว่าขบวนที่เรารู้น่ะ
เคยกลับอ่ะ
คือเขาเลิกไงเขาไม่มีวิ่งเขายังไม่วิ่งยังไม่วิ่งยังไม่วิ่งกลายเป็นว่าเอ้าตั้งสามสี่ขบวนไม่วิ่งหมดเลยเราก็กะว่าไม่มีคันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องมีคันนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอใครเลยกลายว่าเอ้าตกรถรถหมดไปตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เรามาถึง
อือฮะ ใช่ ก็ต้องไปหาโรงแรมนอนกัน
โอ้ ต้องไปหาโรงแรมอีกเหนื่อยเลย
ดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงโรงแรมว่างนะถ้าโรงแรมไม่ว่างนี่งานงอกเลยนะ
ดี อ๋อถ้าโรงแรมไม่ว่างต้องนอนวัดแล้วล่ะไม่มีที่นอนดีว่าช่วงนี้โรงแรมเขาว่างไปตรงไหนก็ว่างไง
ใช่ก็เพราะว่าเราตกรถไฟเราเลยไปได้มินเนี่ยนที่หัวหินมานะ
ใช่ ถูกเพราะว่า เวลาขากลับพอตอนตื่นแล้วว่าถ้าเกิดจะรอมันต้องบ่ายไงมันก็เลยเหมือนว่าเอ้ยเรานั่งรถกลับมาหัวหินก่อนละกันเพราะว่าดีมันมีรถขบวนที่มาสุดหัวทีหัวหินไง
อือฮึ ใช
เราก็เลยขึ้นรถคัน่นั้นอ่ะตอนช่วงสายๆอ่ะมาหัวหิน
อือฮึ
พอมาหัวหินแล้วก็มาช็อปที่หัวหินก่อนแล้วก็รอรถตอนเย็น <laughs> นั่งรถไปกลับประจวบอีกทีหนึ่ง
กลับประจวบ หลายละลอก
โอ้ ทรหดทรหดทรหดแล้วเราก็เรียบร้อยมาแล้วเพราะงั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ป้าหมึกด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อความมานะของป้าหมึก <laughs> บ๊ายบาย
<laughs> แล้วเจอมินเนี่ยนกันอีกทีอาทิตย์หน้า
ใช่ที่หน้าถ้าเกิดเราต้องหาโอกาสไปนะถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่มีมารีวิวก็แสดงว่าเราไม่ได้ไป
มาลุ้นกัน ไปดิ
เอาไปใช่ไหมอ้าวไปไปเราตั้งล็อกเลยไปก็ไป
โอเคเจอกันอาทิตย์หน้ากับมินเนี่ยนนะ
ครับบ๊ายบายกับ Minion กับ Minions เดี๋ยวไปหา Minions ที่หน้าให้โอเคบ๊ายบายครั
อือหือบ๊ายบาย
บ